มีข่าวดีจะแจ้งวันนี้ด่วนเลย FC อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube สมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็ยายจะมีข่าวดีมาแจ้งให้ FC ทุกคนทราบนะคะ FC จ๋า กว่าจะมาถึงวันนี้ก็สมรก็โอ้สู้จังเลยนะ ยายก็สู้สู้นะคะ FC นะคะ กว่าจะถึงวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้าเลยนะคะ ที่มีวันนี้ได้ก็เพราะคุณลุงคุณป้า มีช่อง YouTube ขึ้นได้ก็เพราะคุณลุงคุณป้านะคะ ที่แจ้งเกิดสมร ชาแนลอยู่ทุกวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีคุณลุงคุณป้าก็ไม่ได้แจ้งเกิดเลยนะคะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ให้ยายมีวันนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกด้วยนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือ FC ทั่วโลกที่ติดตามยายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามสมร ชาแนลมาจนถึงวันนี้นะคะ ก็กว่าจะถึงวันนี้ได้นะคะ ครั้งแรกที่ก้าวขาออกจากบ้านก็คือไปวังน้ำเขียวนะคะ FC จำแม่นมากเลยนะคะ เพราะว่าไปวังน้ำเขียวไปเปิดตัวกับคุณลุงคุณป้าที่วังน้ำเขียว ก็ขอบคุณเสือพาไปหนึ่งอีกนะคะ เสือพาไปก็เป็นคนที่ทำให้ยายมีวันนี้ด้วยนะคะ ก็มีส่วนเยอะเลยนะคะ เสือพาไปจะช่วยยายหลายๆ เรื่องเลยนะคะ ทั้งคนติดตามทั้งอะไรทุกอย่างเลยนะคะ แม้แต่ทั้งตัดต่อลงคลิปทำยังไง เสือพาไปก็จะสอนยายทุกอย่างเลย แต่ยายก็ความจำไม่มีเนาะ เราอ่านหนังสือไม่เป็น เราก็ไม่ฉลาด เราหนึ่งยายไม่รู้หนังสือใช่ไหม ก็ต้องอาศัยเสือพาไปนะคะ FC เขาก็ช่วยยายเยอะเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะคะ ไว้ตรงนี้เลยนะคะ รักคุณลุงคุณป้าตลอดไม่เคยเปลี่ยนนะคะ จะเป็นยังไงก็รักลุงป้าตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ได้ทุกวันนี้ถ้าไม่มีคุณลุงคุณป้าก็อยู่ไม่ได้กับ FC ทั่วโลกนะคะ รัก FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามยายนะคะ ดูยายมาตลอดเวลา วันที่รอคอยยายก็มาถึงแล้วนะคะ รักทุกคนนะคะ รัก จำได้ตอนสมัยอยู่กกอกที่ยายนอนในรถนะคะ ตอนนั้นทัวร์ลงยายทุกวันยายก็ไม่ได้สนใจยายก็ไม่เคยตอบโต้ใครทั้งนั้น ใครจะคอมเมนต์มาด่ายายยังไงยายก็ไม่สนนะคะ สมัยนั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะ YouTube ด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ สาวปานแม่ออฟ แอดเบนนะคะ แอดพีนะคะ ทุกคนเลยแอดแอนนะคะ แม่คำใสพ่อปืนบ่าวนุบ่าวมืด ทุกคนแม้กับลูกที่ด่าเป็นก็สุดกับลูกชายข่อยเด้อชิไอชิดปากแต่นะนะ <laughs> ด่าเป็นคัก ยายก็รักทุกคนนะคะที่อยู่ที่นั่นนะคะ รักทุกช่องนะคะอยู่ที่นั่นสาวแอดเปรี้ยวด้วยนะคะหลายๆช่องนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะยากยาอาชินะคะ แม่ดา ป้าไทยบ้านนะคะ ทุกคนยายก็รักคิดถึงทุกคนตลอดมานะคะ เราก็ติดตามคุณลุงคุณป้ามาตั้ง4 ปีแล้วนะคะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ FC ยายก็มีข่าวดีมาแจ้งนะคะ ยายมีวันนี้ได้ก็เพราะคุณลุงคุณป้านะคะขอบคุณคุณลุงคุณป้านะคะที่ทำให้ยายมีวันนี้นะคะถ้าไม่มีลุงมีป้านะคะยายก็ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวยายได้ทำสำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะคะ ยายทำสำเร็จแล้วกว่าจะถึงวันนี้นะคะ วันที่รอคอยยายก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะฝันที่เป็นจริงนะคะทำได้แล้วนะคะ ยายฝันว่าอยากได้โล่ยายก็ได้นะคะ เพราะว่าคนอื่นถามว่าได้โล่แล้วมาทำอะไรได้เงินไหมได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจตรงนั้น ยายรู้แต่ว่ายายอยากได้โล่เพราะว่าจะได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว จะได้เงินไหม อันนั้นก็ไม่ได้นะคะ เงินก็ไม่ได้หรอก แต่ว่าก็ภูมิใจตรงที่ได้โล่นะคะ ได้โล่เพราะว่ายายรักลุงรักป้าตลอดนะคะ ถ้าไม่มี FC ทั่วโลกดูคลิปให้ยาย ยายก็ไม่มีรายได้นะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกดูคลิปให้ยายด้วย เรามาเปิดดูพร้อมๆกันนะคะ FC โอ้ยใจตื่นเต้นนะคะ FC นะคะ เพราะว่าเขามาส่งยายก็ไม่อยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบอะไรที่เขาแนบมาในนี้นะคะ FC นะคะ <coughs> ในวัยที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ FC จ๋าวันที่รอคอยมาถึงแล้ว สมร ชาแนลนะคะ FC นะคะ มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนดูเงาตัวเองนะคะนี่ ช่อง YouTube สมร ชาแนลนะคะ ได้โล่แล้วจ้า ดีใจกับยายไหมคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ทำให้ยายมีวันนี้นะคะ ยายก็ได้โล่แล้วนะคะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้า ขอบคุณเสือพาไป ขาดไม่ได้เลยคือเสือพาไปนะ FC ที่ผลักดันยายมาจนถึงวันนี้นะคะ เสือพาไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยยายมาได้เยอะมากเลยนะคะ ยายก็ได้โล่แล้วนะคะ FC นะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน ยายเฮ็ดได้แล้ว ยายทำได้แล้วนะคะ FC กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ก็ขอบคุณลุงคุณป้านะคะ รักทุกคนนะคะ FC กว่าจะมีวันนี้ได้ ยายก็ทนมาตลอดนะคะ ใครจะด่ายายยังไงยายก็ไม่สนนะคะ สมัยอยู่สีกอนะ อยู่กอกนะคะ ตอนนั้นช่อง YouTube เยอะด้วยนะคะ เกือบ 100 ช่องนะ ช่วงที่ยายไปนะคะ ใครจะด่าใครจะว่ายังไงยายไม่ค่อยสนใจนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยสนใจความพูดของคน เราก็เลยมาถึงวันนี้ได้นะคะ FC ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ได้โล่แล้วนะคะ ก็อยู่กับสมร ชาแนล รักโล่มาก เดี๋ยวจะไปให้คุณลุงเซ็นให้นะคะ จะไปให้คุณลุงเซ็นให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวโล่นี่ก็จะไปให้คุณลุงเซ็นให้ วันที่รอคอยยายก็มาถึงแล้วนะคะ FC จ๋า ยายก็ทำได้แล้วนะคะ อ่านหนังสือก็ไม่ออกนะคะ ยายมาถึงได้วันนี้ก็ดีมากๆ แล้ว ขอบคุณคุณลุงคุณป้าเสือพาไป ที่ผลักดันยายมาถึงทุกวันนี้ ขอบคุณ FC ทั่วโลกนะคะ ที่ติดตามดูยายมาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มีวันนี้ได้ก็เพราะ FC นะคะ ถ้าไม่มี FC ยายก็ไม่ถึงแสนซับผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 100,000 ซับ 70,000 แล้วนะคะ เอ้ย 7,000 แล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงหมื่นนะคะ ขาดอยู่ 2,000 นิดๆ ก็จะถึง 110,000 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เสือพาไปก็ขอบคุณเสือพาไปมากๆ เลย ขาดไม่ได้ก็คือเสือพาไปนะคะ FC เสือพาไปช่วยผลักดันยายทุกอย่าง แม้แต่คนติดตาม แม้แต่อ่านคอมเมนต์ให้ยาย แม้แต่ เรียก FC ให้ยาย กดไลค์กดแชร์ให้ยายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเลย ยายมาถึงวันนี้แล้วก็ ดีใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ มีวันนี้ได้ก็เพราะคุณลุงคุณป้า ไม่ลืมพระคุณคุณลุงคุณป้า ขอบคุณคุณลุงคุณป้าที่ให้ยายมีวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ